ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่ององค์การอนามัยโลกรับรองประเทศไทย ติดท็อป 5 ประเทศคุมเข้มกำจัดไขมันทรานส์ตามเกณฑ์นะครับ องค์การอนามัยโลกรับรองให้ไทยเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศแรกของโลกที่มีการกำจัดไขมันทรานส์จากอุตสาหกรรมอาหารที่สอดคล้องตามหลักเกณฑ์รวมทั้ง การออกกฎหมายควบคุมและเฝ้าระวังเข้มงวดอย่างต่อเนื่อง ไขมันทรานส์เกิดมาจากไหนนะเกิดจากกระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วนนะครับเข้าไปในน้ำมันเพื่อเปลี่ยนสภาพน้ำมันให้เป็นไขมันที่มี สภาพกึ่งแข็งกึ่งเหลว เช่นเนยเทียมเนยขาวและทำให้คุณสมบัติหืนช้ามีอายุการเก็บรักษานานขึ้น นิยมนำไปใช้ในกลุ่ม ขนมอบ หรือเบเกอรี่อะไรพวกนี้ ปัจจุบันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์พบว่าไขมันทรานส์นี่แหละอันตรายมากต่อสุขภาพทำให้ระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีและไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อการโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง นะครับ ที่ผ่านมาอย.ได้ดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อกำจัดไขมันทรานส์ตั้งแต่ปี 2560 และได้ออกประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขที่ 388 พ.ศ. 2561 ลงวันที่ 13 มิถุนายน 2561 เพื่อห้ามผลิตหรือนำเข้าหรือจำหน่ายน้ำมันหรืออาหารที่มีน้ำมันที่ผ่าน กระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วนหรือว่าไขมันทรานส์เนี่ยเป็นส่วนประกอบ มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม ปี 2562 แล้วเป็นต้นมา เป็นการควบคุมตั้งแต่สถานที่ผลิตนำเข้าน้ำมันหรือไขมันที่ปราศจากไขมันทรานส์ และตรวจสอบวิเคราะห์อาหารที่อาจจะมีการใช้น้ำมันหรือไขมันทรานส์อย่างเข้มงวดณสถานที่จำหน่ายเลย โดยอาหารที่เก็บเป็นอาหารกลุ่มเบเกอรี่เนยเทียมและครีมเทียมเพื่อกำจัดดูแลไม่ให้มีวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์อาหารที่มีไขมันทรานส์ ในส่วนของผู้บริโภคอย.มีการประชาสัมพันธ์ให้มีความรู้เรื่องไขมันทรานส์อย่างต่อเนื่อง ทุกช่องทาง โดยเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาองค์การอนามัยโลก ได้ออกประกาศนียบัตรรับรองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการกำจัดไขมันทรานส์จากอุตสาหกรรมอาหาร โดยเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศแรกที่ได้รับกับประกาศนียบัตรดังกล่าว จากการสมัครเข้าร่วมโครงการรับรอง การกำจัดไขมันทรานส์ขององค์การอนามัยโลกมีไทยเดนมาร์กลิทัวเนียซาอุดิอาระเบียและโปแลนด์ ทั้งนี้ในการประเมินการกำจัดไขมันทรานส์องค์การอนามัยโลกได้ตั้งทีมผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมิน มาตรการกำกับดูแลและบังคับใช้กฎหมายในการกำจัดไขมันทรานส์ของไทย และให้การยอมรับว่าประเทศไทยเป็นผู้นำในการกำจัดไขมันทรานส์จากอุตสาหกรรมอาหารอย่างจริงจัง นะครับ การกำจัดไขมันทรานส์ออกจากอุตสาหกรรมอาหารเป็นการช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหลอดเลือดหัวใจ และการดำเนินการที่ผ่านมาจึงถือได้ว่าประเทศไทยได้ยอมรับจากสากลในการกำจัดไขมันทรานส์จากอุตสาหกรรมอาหารอย่างเข้มงวด และต่อเนื่องตลอดมา โดยอย.ยังคงมุ่งมั่นและดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยต่อไปนะครับ ไขมันทรานส์นี่สำคัญมาก ก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจได้นะครับ และเป็นเหตุให้เสียชีวิตจำนวนมากในแต่ละปีนะครับ ก็มาจากไขมันที่เอามาเติมไฮโดรเจนทำให้เป็นไขมันที่คงรูปคงตัวได้นานคงทน แล้วก็นำมาใช้ปรุงอาหารขนมอะไรพวกนี้จำนวนมากนะครับ แล้วก็ทางเราก็ได้กีดกันแล้วโดยอย.เป็นแม่งานนะครับสำคัญมาก สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ